สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เต้งตะลอนถ่ายนะครับ วันนี้เราก็เจอกับรถคนดังนะฮะนี่คันนี้เลยนะ กำลังลงมาแล้วนะฮะ ใครทราบว่ารถใครนะฮะเม้นมา ใต้คลิปได้เลยนะครับว่ารถใครนะครับคันนี้ฮะ ใครกันครับใครกันนี่หล่อเลยนะหล่อลงมาแต่ข้างบนเลยนะ นี่มาอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เป็นฮีโน่ฮะฮีโน่วิกเตอร์นะ344นะฮะ โอ้โหหน้านี่เลี่ยมมาเลยนะ ไฟนี่ฉี่4ชั้นนะข้างบนนะโอ้โหสุดยอด344นะ รถหล่อเมืองนครพนมนะคันนี้ สวยเลยฮะเป็นรถของเซตุ้ยนะฮะตุ้ย ศรีสงครามนะครับ สุดจัดสุดจัดจริงๆฮะแต่ละคันเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้นะครับ ถ้าเจอผมอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับ ว่าจะไปตะลอนกันที่ไหนนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ผมก็จะถ่ายอยู่แถวๆนี้ละ ตะลอนถ่ายแถวนี้นะถ่ายรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะช่องเต้งตะลอนถ่ายนะยังไม่ดังฮะช่องไม่ดัง ถ่ายอะไรไปเรื่อยนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับรถนะฮะแห่งแล้วก็ถ่ายเกี่ยวกับ เขาภูพาน แห่งนี้นะฮะ รถสวยๆมาก็ จัดให้เลยครับคันนี้ ดูอีกคันนึงนะฮะรถ36นะฮะโอ้โหนี่ ถอดหน้าสงสัยนะถอดหน้าไปทำรูปหล่อนะคันนี้ รถสวยฮะฟังเสียงหอน เป็นไงฮะเป็นไง36คันนี้แบบเสียงหอนแบบเร้าใจมากเลยฮะแบบ โอ้โหเสียงวิวฟิวโอ้โห ได้ยินแล้วแบบมันรู้สึกแบบ กระตุ้นหัวใจนะฮะแบบโอ้โห ชอบนะชอบ โอ้โหดันเขานี่รถต่อกันยาวเหยียดเลย36คันนี้ผมน่าจะเป็นรถสกลนครนะเพราะว่า วิ่งเส้นนี้ประจำนะคันนี้ หล่อมากเลยคันนี้ เสียงหอนนี่โอ้โหแบบสุดยอดสุดจัด ช่องผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ถ่ายบรรยากาศบนภูพานนะครับ ถ่ายรถใหญ่นี่นะฮะ รถสวยๆใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้นะครับ TikTok ก็เต้งตะลอนถ่ายนะฮะแฮชแท็ก ตามไม่ได้นะฝากไปติดตาม กันได้นะฮะ YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตะลอนกันที่นครพนมนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมรถทัวร์สวยๆแต่งนี่สุดจัดจริงๆเลยฮะ มาดูล็อกกี้กันหน่อยนะหลังจากที่ชม36กันไปแล้วนะ โอ้โห หายห่วงฮะหายห่วงโอ้โหเสียงนี่ปรืดปรืดเลย ควันนี่แบบ ควันดำควันแดงมาเลยนะฮะ ช่องผมก็เนี่ยถ่ายบรรยากาศทิวทัศน์ไปเรื่อยๆฮะก็ ชื่อช่องอะเต้งตะลอนถ่ายฮะก็ตะลอนถ่ายไปเรื่อยนะ สำหรับคลิปหน้า เราจะไปตะลอนกันที่ไหนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมรถสวยๆฮะ รับรองไม่ผิดหวังเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ